วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของอากาศกันนะคะ ชื่อกิจกรรมว่ากักน้ำไว้ได้ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง กะละมังนะคะสำหรับใส่น้ำค่ะ สอง ถ้วยตวงหรือเหยือกน้ำ สาม กรรไกรปลายมน สี่ แก้วน้ำขนาดเล็กที่มีขนาดพอดีกับมือนะคะ และ ห้า ฝาพลาสติกกล่องไอติมหรือกระดาษแข็งค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเคยเกิดอาการหูอื้อกันหรือเปล่าคะ เวลาที่เด็กๆขึ้นลิฟต์นะคะ ไปที่ชั้นสูงๆค่ะ มักจะเกิดอาการหูอื้อ เด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่ามาจากสาเหตุอะไร ใช่แล้วค่ะ มาจากแรงดันอากาศที่ต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าแรงดันอากาศเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าใครอยากรู้นะคะ ตามมาทดลองด้วยกันเลยค่ะ วันนี้คุณนุกจะพามาทดลองเรื่องกักน้ำไว้ได้ เย้ เด็กๆคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ครูนุกได้อธิบายให้เด็กๆฟังไปแล้ว เด็กๆไปเตรียมและมาทดลองตามคุณครูนุกได้เลยนะคะ สำหรับการทดลองนะคะ ขั้นตอนการทดลอง เราไปเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะครูนุกจะเทน้ำค่ะ ใส่ไปในแก้วนะคะ เด็กๆคะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะ อ่ะ เทใส่ลงไปเลย ได้แล้วนะคะ น้ำนะคะหนึ่งแก้ว แต่คุณนุกเทเต็มแก้วไหมคะ อ่า ไม่เต็มแก้วใช่ไหมล่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะ ทำไมถึงเทไม่เต็มแก้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ คุณนุกนะคะจะนำกระดาษนะคะ รูปทรงอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ นำมาทำอะไรเนี่ย รูปทรงสี่เหลี่ยม ใครรู้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ทำการทดลองโดยการที่นำกระดาษแข็งสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะ คุณนุกขออนุญาตเปลี่ยนมือนะ เอามาปิดที่ปากแก้วนะคะ แบบนี้ อึ๊บ กดไปแน่นๆเลย แล้วท่องคาถา โอมมะลึกกึกกึ๋ยมะลึกกึกกึ๋ยมะลึกกึกกึ๋ย น้ำในแก้วอย่าออกมานะ อ่ะ พร้อมหรือยังคะ ท่องคาถาแล้ว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะออกมาจากแก้วหรือเปล่า ใครพร้อมแล้วนะคะ ไปเลยค่ะ อ่า เด็กๆคะ เด็กๆอ่ะคุณนุกให้ทายนะคะว่าน้ำจะออกมาจากแก้วหรือเปล่าคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ โอ้โหเด็กๆคะเกิดอะไรขึ้นคะน้ำไม่ได้ออกมาจากแก้วเลยเด็กๆอยากรู้หรือเปล่าคะเพราะอะไร ใช่แล้วค่ะเพราะคุณนุกนะคะนำกระดาษมาปิดไว้ที่ปากแก้วนะคะทำให้เกิดแรงดันอากาศภายในแก้วค่ะเด็กๆเห็นไหมคะเมื่อเกิดแรงดันอากาศแล้วนะคะกระดาษน้ำในแก้วนะคะก็ไม่สามารถไหลลงมาได้นะคะโอ้โหเด็กๆคะนี่ไม่ใช่มายากลนะคะที่คุณนุกเสกเวทมนต์ไปนะคะเพื่อให้เด็กๆสนุกเท่านั้นแต่นี่เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะและผลที่ได้คือน้ำออกมาจากแก้วหรือเปล่าคะ ไม่ออกมาเลยช่วยกันนับได้ไหมคะว่าน้ำจะอยู่ในแก้วได้นานเท่าไหร่ขออนุญาตนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้โหนับถึงสิบแล้วยังไม่ออกมาเลยเด็กๆคะการทดลองนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆสามารถทดลองได้ที่บ้านนะคะโดยมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะเรื่องการใช้กรรไกรก็สำคัญนะคะต้องระมัดระวังด้วย สำหรับวันนี้นะคะคุณครูนุกต้องขอตัวลาไปก่อนโอ้โหดูสิขนาดพูดจบแล้วน้ำยังไม่ออกมาเลยเด็กๆคะ ยังไงคะเด็กๆคะถ้าเด็กๆคนไหนทดลองตามคุณครูนุกแล้วนะคะอย่าลืมส่งคลิปน่ารักน่ารักนะคะมาอวดคุณครูทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนุกต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย